สำหรับท่านที่จะเพิ่มงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ 2569 นะคะ แต่ไม่สามารถเลือกปีงบประมาณได้ ให้มาเพิ่มปีงบประมาณที่การบริหารระบบนะคะ เข้ามาที่การจัดการฐานข้อมูล ฐานข้อมูลเริ่มต้น ในการดำเนินงานระบบนะคะ เข้ามาที่บันทึกปีงบและงวดบัญชีค่ะ กดที่เพิ่มรายการปีงบประมาณและงวดปีงบประมาณบัญชีนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ กดบันทึกค่ะ กดยืนยันการเพิ่มปีงบประมาณนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กลับมาดูงบประมาณอีกรอบหนึ่ง ก็จะมีปีงบประมาณ 2569 ให้เรากรอกงบประมาณแล้วค่ะ